สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องจักรยานไฟฟ้าให้ฟังนะครับ ผมซื้อจักรยานไฟฟ้าตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าแบบพับได้ ด้วยแล้วก็ จ่ายไฟฟ้าได้ด้วยแบตเตอรี่ สั่งมาจาก LAZADA ครับ ตัวนี้คุ้มมาก เป็นดิสเบรกหน้าเบรกหลัง ไฟท้ายก็มีไฟหน้าก็มีแต่ก็มีครับ ข้อดีเหรอครับข้อดีของตัวนี้ คือ เป็นรุ่นขนาดกลางครับไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ซ้อน2คนได้ รับน้ำหนักได้ มากถึง150กิโลครับ ขึ้นเนินสบาย ขี่ได้ไกลครับ ขี่ได้ไกล ถ้าเราขี่ ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ ขี่ไปด้วย ได้ประมาณ50กิโลนะครับ เป็นการพยุงแรงปั่น แต่ถ้าใช้แต่แบตเตอรี่ได้ประมาณ30กิโล แบต48โวลต์ครับ5แอมป์ ข้อดีก็มีเยอะครับตอนนี้ พับได้มีที่ เก็บโทรศัพท์ให้ด้วยมีตะกร้าหน้ารถที่เขาแถมมาให้ด้วย ส่วนข้อเสียนะครับตอนนี้ผมขี่ไปแล้วก็ไม่มีข้อเสียอะไรนะครับก็ขี่ได้ปกติขี่ได้ดีขี่ตามบ้าน ตามหมู่บ้านนี้1กิโล2กิโลสบายมากเลยครับ แบตเตอรี่ชาร์จประมาณ6ชั่วโมงนะครับเต็ม แต่ผมก็ไม่เคยหมดสักทีหรอก นี่ครับมาดูหน้าปัด เปิดให้ดูครับตะกร้ารถ เขาจะมีกุญแจมาให้2ดอกนะครับ กุญแจมาให้2ดอก เดี๋ยวพิกัดหน้าร้านที่ผมซื้อมาเดี๋ยวผมแจ้งใน รายละเอียดใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ดอกหนึ่งก็จะเป็นของ แบตเตอรี่ ตัวนี้ การแบตเตอรี่ดึงออกมาชาร์จเนี่ยชาร์จคารถก็ได้ชาร์จนอกรถก็ได้ครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งเป็นกุญแจตัวนี้ ย้ำนะครับคือ ตัวนี้ คือเราสั่งซื้อของส่วนมากเราจะถามถึงอะไรมีไหม ซ่อมที่ไหนซ่อมยังไง คือที่ผมซื้อผมสอบถามจากทางร้านใน LAZADA แล้วครับเขาบอกว่า ซื้อจากทางเราเรารับประกัน7วัน มีปัญหานิดหน่อยส่งคืนเปลี่ยนคันใหม่ให้เลย แต่ถ้าขี่ไประยะเวลา1ปี อะไรชำรุดเสียหาย ทางร้านซ่อมให้ได้ครับแต่ มีค่าอะไร เท่านั้นเองครับผม รับรองมีอะไรครับ รถพับได้ทุก ชิ้นส่วนนะครับ คือจะมีพับคอ พับกลางลำ ก็ นี่ครับลดลงมา รถเก๋งนี่ใส่ได้สบายครับ ของพื้นที่เหลือเยอะ ความเร็วที่ผมทดลองดูนะครับประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็น GPS โทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า ตามนี้นะครับ ส่วนของแถมนะครับเขามีของแถมมาให้ด้วยนะ ของแถมก็จะเป็นนี่ครับตัวหนึ่ง ปั๊มลม สูบลม ใช้ได้ครับจักรยาน โซ่ล็อก ล้อมีกุญแจให้ด้วย2ดอก อย่างดีครับดูแม่ความหนาแม่กุญแจ ชุดไขควง แล้วก็มีบล็อกด้วย ฉุกเฉินครับสำหรับจักรยานตัวนี้ นี่ครับจักรยานแล้วก็ เตอร์ชาร์จ เสื้อกันฝนมาให้ ที่สำคัญคือครับ เรา <coughs> ขออภัยครับ คือที่สำคัญครับลูกค้าจะห่วงว่า กันฝนได้ไหมขี่ตากฝนได้ไหมถ้าฝนตกหนักๆผมก็ไม่แนะนำนะครับ ฝนตกหนักๆก็ไม่แนะนำแต่ฝนตกปล่อยๆแนะนำได้คือ ผมได้ ป้องกันคืออุปกรณ์ที่จะโดนน้ำ ก็คือที่ผมทำก็คือใส่ เอาถุงมันจะมีกล่องอะไรเขาเรียกกล่องควบคุมเหรอ อยู่ตรงใต้ที่เรานั่งคนซ้อนนะครับ ก็คือ เอาถุงพลาสติก ที่ไม่ขาดไม่อะไรนะ เอาไปซ้อนแล้วก็ ปิดให้ดีคือเวลา เราอันนี้เขากันน้ำให้ได้แหละมันเป็น ผมกันอีกรอบหนึ่งไง ก็คือไม่ให้น้ำเข้ามาตรงนี้ได้ อันนี้คือสำคัญมากครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ส่วนแบตเตอรี่เขาก็ ปิดอย่างดีแล้ว ไม่มีอะไรเข้า นี่นะครับ ก็คือเอาถุงมาใส่ กันน้ำได้ แต่ถ้าน้ำท่วม หนักๆก็ไม่แนะนำครับ เอาป้องกันเรา ส่วนราคานะครับ ราคาคันนี้ผมสั่งจาก LAZADA นะครับ อยู่ที่ 8,200 นี่นะครับ รวมส่งด้วยนะ รับประกัน 7 วัน รับประกันอะไร มีทุกอย่าง รับประกันซ่อม1 ปีครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัด หน้าร้านค้าให้ในลิงก์ครับ ใต้ คลิป ครับผม เดี๋ยวผมเปิดกุญแจสตาร์ทให้ดู ตัวนี้ไม่มี ไมล์ดิจิตอลนะครับ เราเปิดกุญแจเพื่อเราก็บิดได้เลย แล้วก็จะมีเสียงคือเสียงแจ้งเตือนเราตลอดนะมีเสียงแจ้งเตือนตลอดทางเลย อันนี้แบตเหลือ2 ขีดครับ ส่วนไฟก็มีนะครับไฟนี้แต่ ไฟก็จะมีไฟท้ายไฟหน้า อันนี้ไฟหน้าครับสว่างมากตอนกลางคืน นี่เป็นไฟท้ายไม่ต้องกลัวโดนชน ครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคา ทั้งหมด รวมส่งอยู่ 8,229 บาทนะครับ ราคาประมาณนี้ รับประกัน สินค้า 7 วันครับ แล้วก็ รับประกันการซ่อม1 ปีครับมีอะไรครบ ครับผมก็ลาไปแค่นี้นะครับผม